และนี่คืออีกหนึ่งค่ายนะคะที่ทาง TPM Motor ค่ะได้เป็น distributor เจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยค่ะสำหรับชุดแต่ง DAMD นะคะของเรานะคะก็จะมีนะคะถ้าลูกค้าท่านใดคนไทยนะคะสนใจเราไปที่ TPM Motor สาขากาญจนาได้นะคะเรามีโชว์รูมเลยทำไว้สำหรับแต่งรถแล้วก็มีอุปกรณ์ตกแต่งมากมายเลยนะคะในการจำหน่ายเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าที่งาน Tokyo Auto Salon นะคะเอารถรุ่นไหนมาโชว์กันบ้างไปเลยค่ะ และนี่นะคะคือค่ายรถ Honda นะคะเราใส่ชุดแต่งของตัว DAMD ครบเซตเลยด้านข้างนะคะตัวสีก็ไม่ใช่สีจากโรงงานแน่นอนแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นลายสติกเกอร์ลายไม้นะคะแล้วก็เป็นล้อดินนะคะขอบ16ค่ะนี่มาดูกันสวยมาก ก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์ลายไม้มายันด้านหลังเลยนะคะด้านหลังเห็นไหมคะยังคงคอนเซ็ปต์เป็นรถ Honda ชื่อรุ่น BRV ถือว่าเป็นการ แต่งได้ ลงตัวนะคะสมบูรณ์แบบ คันนี้นะคะก็จะเป็นตัวรถ Toyota Sienta นะคะซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ยังไม่มีวางขายในประเทศไทยแล้วก็แต่ในส่วนของตัวในเมืองไทยก็ยังมีตัวเก่าอยู่นะแล้วตัวนี้นะก็จะมีการเปลี่ยนไฟแล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้ามาในส่วนของตัวการตกแต่งก็จะตกแต่งด้วยสติกเกอร์จะออกแนวสปอร์ตมากขึ้นค่ะ เราไปดูข้างๆกัน โอเค ไฮไลท์อีกหนึ่งรุ่นนะคะเป็นแดงทับเขาแต่งชื่อรุ่นว่าเป็นรุ่น Lucky นะคะตัวนี้จะเปลี่ยนค่อนข้างที่จะเยอะเลยกระจังหน้าทั้งหมดทั้งแถบเลยแล้วก็สีก็จะไม่ใช่สีตัวเดิมแน่นอนตัวนี้ก็จะเป็นการทำสีขึ้นมานะคะแล้วก็จะรอด้วยลายสติกเกอร์เข้ามาชื่อรุ่นเขาจะเป็นตัว Lucky ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นล้อด้วย แล้วก็มี rack ด้านบน ด้านหลังก็เนี่ยค่ะชุดแต่งเขา part เขาทุกชิ้นเลย รอบคัน อันนี้ก็จะออกแนวลุยๆนิดนึง การตกแต่งแบบนี้ เพื่อนๆลองมาเดากันสิคะว่าคันนี้เป็นของค่ายรถอะไรคันนี้มีขายในไทยนะคะ เฉลยนะคะเป็นตัวรถ Honda N-Box นะคะแต่ตัวนี้จะใส่เป็นชุดแต่งใหม่ล่าสุดของเขาเลยเป็นชุดแต่ง Rosny นะคะก็มีการเปลี่ยนหมดเลยกระจังหน้าทั้งหมดเลยแล้วก็จะมีล้อที่เป็นของดินด้วย16นะคะแล้วก็นี่เลยรอบคัน ก็จะมีการตกแต่งให้ดูมีความแบบ luxury เนอะสวยดีเป็นสีออก pink gold ชายล่างแต่งน้อยๆนะคะแต่ลงตัว ค่ะเป็นตัวรถ N-Box Custom ตัวนี้เป็นรุ่น Custom นะคะ สวยมาก เมืองไทยก็พอมีจำหน่ายอยู่บ้างนะคะ ตัวรถตัวนี้ทาง TPM Motor ก็มีนำเข้ามาจำหน่ายอยู่ เดี๋ยวเรามาหมุนกันนะคะ จากกระป๋องว่าเราจะได้อะไรกัน ตู้นี้ 400 ลุ้นลุ้นลุ้น อยากได้อันนี้อ่ะ โอ๊ย เอ๊ะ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 ได้เป็นตัว Little D Little D ทันทัน นี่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 เหมือนเดะเหมือนเดะ
เอาลูก
นี่ได้ตรงนี้ด้วยมีด้วยนะ ดูสิ ได้เต็นท์ด้วย มีรถ มีแหลกโอ้ครบ โอเค คุ้มนะคะเนี่ย นี่เสื้อนะคะ เป็นของชุดแต่งแดม มีหลายรุ่นเลย โอ้ นี่สวย อ๋อ นี่เท่ นี่เท่
เป็นลายหน้าหลังอย่างเดียวหรือว่าอ๋อ
อ๋ออันนี้ด้านหลังนะ
ด้านหน้าเป็น
ด้านหน้าเป็นโลโก้ของเขา
โลโก้
โอ้ อันนี้อีกผ้าหนึ่ง อันนี้อีกแบบหนึ่ง300 เยน อันนี้มีลายด้านหน้า ด้านหลังเป็นงานปักสวยอยู่
ตัวนี้สวย
ตรงนี้สวย น่ารัก โอเค อันนี้เป็นตัว Little B อ๋อ อันนี้มันเหมือนกับว่าเป็นจิมมี่ อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก อันนี้เหมือนของเราเลย
ของเรามี
เรามีที่โชว์รูมค่ะ ตัวนี้เป็นตัว
อ๋อนี่
ในการตกแต่งของรถแต่ละรุ่นของแดมนะคะ เขาก็จะมีแบบนี้เลย สมมุติว่าตัวนี้นะจะเป็นตัว Little G นะ มันก็จะเป็นตัว แต่ละรุ่นเขาก็จะมีเหมือนเพลง เราอยากจะรู้ว่าเป็นเพลงอะไร เราต้องสแกน QR code ไปด้านหลังนะคะ เห็นไหมคะ แต่ละรุ่นตัวเพลงจะไม่เหมือนกัน นี่แน่ ชอบรุ่นไหนสไตล์ไหน เพลงแบบไหนก็ลองมาเลือกกันได้เลยค่ะ และเดี๋ยวหนูจะพาไปชมแดมที่ประเทศไทยกันนะคะ ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ